พระเอก MV ของ IU เปิด 6 พระเอก MV ที่เคยทำงานร่วมกันกับ อีจีอึน หรือที่รู้จักกันในนาม IU แต่ละคนที่ได้มาปรากฏตัวใน MV ของ IU นั้นต้องบอกเลยว่าเป็นตัวท็อปของวงการเกาหลีใต้ เคมีที่เข้ากันทำให้เป็นผลงานที่น่าติดตามมาก คิมแทฮยอง สร้างเสียงฮือฮาตั้งแต่มีข่าว spoil สำหรับเพลงใหม่ล่าสุดของสาว IU อย่างเพลง Love Wins All ที่ได้มีการ spoil เอาไว้ว่างานนี้จะได้คิมแทฮยองหรือ VBTS มาร่วมแสดง MV นี้ ก็ทำเอาหลายคนลุ้นและรอคอยกันแล้วว่าจะออกมาเป็นแบบไหน เพราะ IU เองก็เคยบอกเอาไว้ว่าเป็น MV ที่ดีมาก มีความคล้ายกับหนังสั้นเรื่องหนึ่ง จนกระทั่งเมื่อวานนี้วันที่ 23 มกราคม เวลา 4 ทุ่มของประเทศไทย หรือเที่ยงคืนของเกาหลีใต้ เพลงและ MV ได้ถูกปล่อยออกมาทำเอาหลายคนบอกเลยว่าคุ้มค่ามากแก่การรอคอย แค่โปสเตอร์ก็น่าติดตามแล้ว พอได้เห็น MV จริง ต้องบอกเลยว่าสมการรอคอยจริงๆ การถ่ายทอดผ่านสีหน้าและแววตาของ VBTS ทำให้เข้าถึงบทบาทได้ดีเป็นอย่างมาก บวกกับเสียงร้องของ IU เองที่สื่อถึงความเศร้าได้อย่างชัดเจน งานนี้ทำเอาหลายคนแห่เข้ามาชื่นชมกันมากเลยทีเดียว อีจงวอน ในปี 2021 IU ได้ปล่อยซิงเกิลเพลงใหม่ออกมา เป็นสถิติถล่มทลาย จนได้รับฉายาว่าเจ้าแม่ล้างชาร์ต ได้ปล่อยเพลง Strawberry Moon ออกมาก็ติดชาร์ตภายใน 24 ชั่วโมงแรก เมโลดี้หวานๆ ที่ได้อีจงวอน นักแสดงหน้าใหม่มาร่วมแสดง MV เพลงนี้ ซึ่งในช่วงนั้นจงวอนถือได้ว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก ในช่วงนั้นถือได้ว่าเป็นที่น่าจับตามองไม่แพ้กับพระเอกคนไหนๆ แต่งานนี้ก็ได้มาเล่นเป็นพระเอก MV ให้กับ IU ถือได้ว่าเป็นพระเอก MV เรื่องแรกของเจ้าตัวด้วย เปิดตัวได้ดีจนได้รับคำชมจากแฟนคลับและแฟนเพลงของ IU กันเยอะมาก ทำให้งานนี้อีจงวอนได้มีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นเลยทีเดียว คิมซูฮยอน ความสัมพันธ์มิตรภาพที่น่ารักมากระหว่าง IU และพระเอกตัวท็อปแห่งเกาหลีใต้คิมซูฮยอน เนื่องจากทั้งสองเคยเล่นซีรีส์ด้วยกันมาแล้วถึง 2 เรื่องตั้งแต่ปี 2011 และปี 2015 ต่อมากระทั่งในปี 2017 ซูฮยอนก็ได้มาแสดง MV ของ IU ในเพลง Ending Scene แค่ปล่อยทีเซอร์ออกมาก็ได้รับความสนใจจากผู้เข้าชมเป็นล้านกันเลยทีเดียว และแน่นอนก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ถือได้ว่าเป็น MV ที่สมกับการรอคอยที่ได้เห็นทั้งคู่ทำงานร่วมกันอีกครั้งชเวอูชิก เป็นการ comeback ที่ทำเอาฮิตติดชาร์ตมากในปี 2014 สาว IU ได้ปล่อยเพลง My Own Story MV ซึ้งกินใจที่งานนี้ได้พระเอกอย่างชเวอูชิกมาเป็นพระเอก MV ให้ แม้ใน MV เพลงนี้จะไม่มีฉากที่ทั้งสองได้เล่นคู่กัน แต่ภาพตัดไปมาระหว่างความสัมพันธ์ของตัวละครทั้งสองใน MV ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าอูชิกถือได้ว่าเป็นหนึ่งในพระเอกที่ดังมากในเกาหลีใต้ อีกทั้งเพลงนี้ก็ยังขึ้นฮิตติดชาร์ตอีกด้วยเช่นเดียวกัน จางกียงทำเอาพระเอก MV อย่างจางกียงถึงกับบอกเลยว่ารู้สึกดีใจมากที่ได้มาร่วมเล่น MV กับสาว IU เนื่องจากตอนนั้นในปี 2013 10 ปีที่แล้ว จางกียงเคยแสดง MV ของ IU ถึง 2 ครั้งด้วยกัน ซึ่งก็คือเพลง Friday และ The Red Shoes บทเพลงยอดฮิตตลอดกาลก่อนที่ IU จะผันตัวเองมาเป็นนักแสดงในปี 2014 จางกียงได้บอกด้วยว่าเคยร่วมงานกับ IU ตั้งแต่สมัยเป็นนายแบบ รู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้งในตอนที่เราสองคนต่างโตขึ้นกันแล้วนอกจากนี้ทั้งสองยังได้ร่วมแสดงซีรีส์ด้วยกันอีกด้วย อีฮยอนอูทำเอาฮือฮาไม่น้อยกับการที่นักแสดงหนุ่มคนนี้มาเล่นเป็นพระเอก MV สำหรับอีฮยอนอูในปี 2011 IU ได้ปล่อยเพลง You and I ที่งานนี้ก็ได้ฮยอนอูมาเล่นเป็นพระเอก MV ให้ หลังจากนั้นที่ทำเอาแฟนคลับรู้สึกประทับใจมาก เพราะ 8 ปีต่อมาในปี 2019 หลังจากฮยอนอูปลดประจำการทหารได้ไม่นานก็กลับมาร่วมแสดง MV อีกครั้งในซิงเกิลใหม่ Above the Time ซึ่งเป็นภาคต่อของเพลง You and I นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นการสมรอคอยมานานถึง 8 ปีเลยทีเดียว